ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะมื้อนี้ตรงกับวันที่ 15 เมษายน 2565 นะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้แอดจะมาสรุปตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ ทั้งหมด 6 สำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ 6 สำนักแม่นๆนะคะแอดจะได้มาสรุปตัวเลขแนวทาง ของแต่ละสำนักให้ท่านผู้ชมได้รวบรวมได้เอามาเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะสำนักแรกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็คือFC ใจดีนะคะ ของ FC ใจดีค่ะ FC ใจดีนะคะ เพิ่นให้เด่นที่ 8 กับ 3ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 8 กับ 3 เลขในตารางเพิ่นก็สิมี 8 มี 3 มี 9 ตารางล่างลงมาก็คือ 6 มี 1 มี 7 นะคะ FC ใจดีเพิ่นจับคู่ 8 มี 8 3 8 9 8 6 8 1 8 7 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งเพิ่นเน้นที่ 83 กับ 89 นะคะท่านผู้ชม ส่วน 3 เพิ่นบอกว่า 39 36 31 แล้วก็ 37 ตัวเน้นอยู่ที่ 39 กับ 37 นะคะ ตัวกัน เพิ่นบอกว่าถ้าบ่มา 8 กับ 3 ก็คือสิมา9เป็นตัวกันของเพิ่นนะคะ ก็สิเป็น 96 กับ 91 97 นะคะท่านผู้ชมค่ะ รวมทั้งหมดก็สิเป็น 12 ชุดนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์ ของเซียนของสำนักแรกนะคะ คือของ FC ใจดีนะคะท่านผู้ชมค่ะสำนักต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักต่อไปเป็นสำนักของพ่อพ่มร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพ่มร้อยเอ็ดเพิ่นก็สิมีเลขตั้งหลักแล้วก็มีเลขประกบ แล้วก็สิมีวิ่งบนวิ่งล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะมึงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะของพ่อพ่มร้อยเอ็ดนะคะพ่อพ่มร้อยเอ็ดเลขตั้งหลักคือ1 2 3 4เลขประกบ6 7 8 9 0วิ่งบนของพ่อพ่มนะคะอยู่ที่6นะคะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ตัวเดียวโดดๆก็คือ5 6นะคะ เลข3ตัวก็ชุดเดียวค่ะพ่อพ่มแน่นอนอีหลี956ค่ะท่านผู้ชม วิ่งล่างอยู่ที่2นะคะ เดียวเดียวโดดโดดเด็ดเด็ดหางเดียวก็คือ82นะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมด้วยค่ะ82กับ88ตัวเดียวกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา ตัวเลขแนวทางของพ่อพ่มร้อยเอ็ดนะคะ82อาจจะเป็น88ได้นะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพ่มร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะน้อยๆแข็งๆค่ะท่านผู้ชมสำนักต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะสำนักต่อไปเป็นของอาจารย์วีระสมุทรปราการเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์วีระสมุทรปราการเพิ่นให้บน คลิปอันแรกคือบนอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะ บนอย่างเดียวของอาจารย์วีระก็สิมีเลขตั้งหลักเลขตั้งหลักของเพิ่นก็คือ2 3 4เลขประกบเลขที่มาจับคู่สิมี5 6 7 8นะคะ อาจารย์จับคู่ให้มี25 26 27 28อาจารย์เน้นที่25กับ28นะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนหลักร้อยอาจารย์ให้ที่ 2 3 5 6 8 9 อาจารย์เน้นที่ 2 5 8 เพิ่นบอกว่าบ่ผิดแน่นอนงวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือบนอย่างเดียวของอาจารย์วีระเนาะค่ะเนาะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นล่างอย่างเดียวของอาจารย์วีระนะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งล่างอย่างเดียวของอาจารย์วีระเพิ่นก็เน้นคือเก่าค่ะ ค่ะนี่คือล่างอย่างเดียวของอาจารย์วีระนะคะท่านผู้ชมค่ะล่างอย่างเดียวอาจารย์ให้เลขหลักมาที่306เลขจับคู่เลขที่เอามาประกบจับคู่ก็จะมี6 7 8นะคะท่านผู้ชมค่ะ จับคู่ก็จะได้08 38 68 07 37 67ตัวกันก็คือ36อาจารย์เน้นที่08 38 68เน้นสุดๆก็คือ38กับ68นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางล่างอย่างเดียวของอาจารย์วีระอาจารย์แถมมาให้ว่า8กับ9บนล่างน่าจะมา แต่เน้นคิดว่าจะมามากที่สุดอาจารย์บอกว่า8นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ได้พิจารณาไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะคอยใส่วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำนักต่อไปค่ะค่ะสำนักต่อไปเป็นของพ่อเอเมืองอุบลเนาะค่ะเนาะเป็นเลขอมตะเงินล้านค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขอมตะเงินล้านของพ่อเอก็คือ813ส่วนมากเลขอมตะเงินล้านพ่อเอนี่ ถ้าหลุดแล้วจะไม่หลุดอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะปีหนึ่งสิหลุดประมาณ ของเพิ่นน่ะ98งวดหลุดอยู่4งวดนะคะ ก็ถือว่า เข้าหลายพอสมควรนะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นไก่มาที่813แอดว่า เลข8เลข1เลข3ตรงมาบนมาล่างแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเลขวิ่งนะคะ เลขเด่นเด่นบนล่างสูตรที่1ก็จะมี017ท่านผู้ชมหลายคนก็เข้ามาแล้วก็ให้พิจารณาเอาFC ของพ่อเอน่าจะเข้าใจนะคะน่าจะได้เฮ็ดการบ้านมาโดนแล้ว เด่นบนล่างสูตรที่2ก็คือ390เด่นบนล่างสูตรที่3ก็คือ345นะคะ สูตรเด่นบนอย่างเดียว มี9มี0มี1นะคะอันนี้คือสูตรที่เขาใส่ประจำเพิ่มมาอีก2สูตรคือสูตร2สูตร3สูตร2ก็จะเป็น6 7 8สูตร3ก็จะเป็น1 2 3อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อเอนะคะเนาะ ส่วนวิ่งบนล่างวิ่งบนล่างจะได้กับมาตัวหนึ่งแน่นอนค่ะท่านผู้ชม สังเกตมึงว่ามันชนกับอมตะเงินล้านตัวใด1กับ3ชนทั้ง2ตัว ท่านผู้ชมก็คัดกรองเลยนะคะอาจจะมาทั้ง2ตัวตัวหนึ่งอาจจะมาบนแต่ตัวหนึ่งอาจจะมาล่างนะคะ1กับ3ตัวหนึ่งอาจจะมาบนตัวหนึ่งอาจจะมาล่างนะคะส่วนจับคู่ของพ่อเอบนอยู่ที่85 89 83 81แล้วก็93นะคะท่านผู้ชมคะ ส่วนล่าง อาจารย์ให้มาที่ 82 92 72 91 81 เลข 3 ตัวของอาจารย์ 185 189 183 173 นะคะ ส่วนล็อกในตารางท่านผู้ชมจับเป็นคู่ไปเลขก็ได้มี 7 8 9 แล้วก็ 1 2 3 นะคะอันนี้คือเลขในตารางพ่อเอ ของพ่อเอจะหลากหลายจังหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เมืองแล้วก็พิจารณาแล้วก็เอาไปจับ คัดกรองเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำนักต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็น2สำนักแอดเอาลงในคลิปเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นของอาจารย์เซียนหนองคาย อาจารย์เซียนหนองคายเพิ่นให้วิ่งที่1กับ7นะคะ วิ่งที่1กับ7เลขในตารางในช่อง สี่เหลี่ยมของเพิ่นเป็นคือเครื่องหมายบวกค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีแถวแรกก็จะเป็น7 3 2แถวที่2 8 4 1แถวที่3มี0กับ6นะคะ เพิ่นให้วิ่งที่1กับ7ค่ะท่านผู้ชมเลขจับคู่ของเพิ่นก็คือ7 4 7 5 7 3 1 7 1 6 1 4เลข3ตัวก็คือ6 1 7 7 1 4แล้วก็4 1 6อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ ส่วนต่อไปเป็นของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับของลุงหมานเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางของลุงหมานลุงหมานให้วิ่งบนที่9งวดที่แล้วของลุงหมานนะเข้าบน เลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้ให้ วิ่งบนที่9เลขจับคู่สิมี95 97 90เลข3ตัวก็มี6 9 5 6 9 7 2 9 5 2 9 7นะคะ ส่วนล่างอาจารย์ให้วิ่งที่5เลขจับคู่มี50 70แล้วก็75นี่คือตัวเลขแนวทางแม่นๆของลุงหมานนะคะ ลุงหมานบ่เคยพลาดเรื่องเลขวิ่งเรื่องลูดไผสายลูดสายวิ่ง จับลุงหมานเลยค่ะ โอเคมากเลยนะคะของลุงหมาน ซึ่งตัวเลขแนวทางก็จะมีแยกบนแยกล่างนะคะ ต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปิ่งอุตรดิตถ์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์ปิ่งอุตรดิตถ์งวดนี้อาจารย์ให้วิ่งที่6กับ1นะคะ เลขจับคู่ก็จะมี51 61 71เลข3ตัวก็จะมี361 371 861 871นะคะ ส่วนเลขวิ่งล่างนะคะ7กับ8ค่ะท่านผู้ชมค่ะจับคู่ก็จะมี07 08 37 38 67 68อาจารย์เน้นที่8นะคะท่านผู้ชมมี08 38 68นี่คือตัวอาจารย์วิ่ง ส่วนบนอาจารย์เน้นที่61เลข3ตัวอาจารย์ เน้นที่361นะคะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปิ่งอุตรดิตถ์นะคะ ซึ่ง เพิ่นกะเข้าแน่หลุดแน่เป็นของธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางบ่เข้ากับหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทาง ของตัวเลข ซึ่งแอดก็นำมาสรุปทั้งหมดจนเป็นประมาณ 6 สำนักนะคะ 6-7 สำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งล้วนแล้วแต่ละสำนักเป็นสำนักที่แม่นๆ ที่เขาดีมาตลอดนะคะ แต่งวดที่แล้วก็พลาดแหน่จักหน่อย สำหรับงวดนี้คิดว่าอาจารย์แต่ละสำนักก็บอกว่าน่าจะไม่พลาดนะคะ ก็ความเป็นไปได้ก็ว่าสิสูงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ความน่าจะเป็นของเลขก็น่าจะมาสูงกว่างวดที่แล้วนะคะ เพราะว่า เจ้าของสำนักแต่ละสำนักก็มีความมั่นใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักนะคะ ซึ่ง สำนักแต่ละสำนักนั้นก็มีทั้งหมด 6-7 สำนักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้พิจารณา ได้คัดกรอง ได้นำไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่น หรือไปคัดกรองระหว่าง 6-7 สำนักนี้ให้เหลือหน่อยโตลง แล้วก็จัด สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของ การสรุป หวยโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักของแอดนะคะเนาะ แอดเจนางก็ขอ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาคอมเมนต์ ที่เข้ามา เสนอแนะนะคะ แอดก็ขอน้อมรับทุกข้อความทุกความคิดเห็นนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปไสขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยไร้กังวลเนาะค่ะเนาะ หาเงินก็หาง่าย ไปไสมาไสก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ กราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ